ดร.กสิธร ภูมาลัย รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา คุณชาติชาย สุภาเวช รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
เดี๋ยวเขายิงสามปัดปลาย
พันเอกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรรพชัย ภูวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน
กว้างมาก
คุณกำพุทธอยู่คง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ด้านระบบปฏิบัติการบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด
ถอยมาสิถอยมา ได้นะ
และคุณจันทนาเตชะสิรินุกูล
จะหมดไหมนะ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจดิจิทัลและผลิตภัณฑ์บริษัท TOT จำกัดมหาชน ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
กูแบบแถวหลังนี่แย่หน่อยนะ
ในระหว่างนี้ผมขออนุญาตย้ำถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายที่จุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายสำหรับผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน เราได้จัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์นะครับโรยกระจายอยู่บริเวณทั่วงาน เราจัดให้มีการสแกนนะครับแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนเข้าบริเวณงานเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลของผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน เราได้จัดระยะห่างของการนั่งรับประทานอาหารนะครับรวมถึงการรักษาระยะห่างในการเข้าตักอาหารตั้งแต่บุฟเฟ่ต์จนถึง2 เมตรมีสติ๊กเกอร์บอกตำแหน่งแล้วก็มีเสากั้นด้วยนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญทุกท่านมองกล้องทางด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับ มีกล้องทางด้านหลังด้วยครับสำหรับพี่สื่อมวลชนทางด้านหลังนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมน